อ๋อ ยอด อ๋อฉันก็นึกว่าจะแบบ
อารักขาใช่ไหมไม่ใช่อารักขาใช่ไหมลองบัง
อ๋อไม่อารักท่าน นี่แหละบังเกอร์ฉัน
เลดี้ เลดี้วิ่งไปข้างหลังทีแล้วบอกต้อนให้คนข้างหลังรีบมาด่วนๆเลยมีแต่หมอน่ะถ้าข้างหน้าล้มจะแย่ เยบัวไล่บอกข้างหน้ารอหน่อยผู้จัดการ รอให้พวกเรามาถึงกันทุกคน แล้วใกล้ๆกันแล้วเรา
วางแนวป้องกันวางแนวป้องกัน วางแนวป้องกัน
ว่าไงพวกเรามากันแล้ว
คอเลโต้อยู่ฝั่งซ้ายนะ
คอเลโต้อยู่ฝั่งซ้าย
กับเลส คอเลโต้กับเลสอยู่ฝั่งซ้าย
ฉันเห็นชุดเหลือง
โอเคทุกคนเตรียมอาวุธเลยครับทั้งนั้น
ฉันเตรียมอาวุธนะ
รับทราบเตรียมอาวุธทุกคนเตรียมอาวุธ
ผมถ้าไม่มีใครใส่ผมจะใช้นี่ ในการเจาะทะลวงเข้าไปให้ได้
เห็นแล้วท่าน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังทุกคนระวัง
เสียใจด้วยนะแต่ว่า
เฮ้ย
ถ้าหากฉันไม่ทำแบบนี้
นายพล
คงไม่มีทางรอด
นายพลพูดอะไร
นายพลพูดอะไรออกมา
ไม่ได้ไม่ได้ผม เฮ้ย ผมเอง
เฮ้ยนายพล
แกรี่
นายแกรี่นายทำอะไร
แกรี่
เฮ้ยไอรอนกำลังหายไปไอรอนหาย
เฮ้ยมันคืออะไร
นายไปไหน
คืออะไร ตัวปลอมหรือเปล่า
แกรี่นายยิง
ตัวปลอมหรือเปล่าระวัง
ใครยิง
ระวังระวังระวัง
ก่อนไปท่านนายพลพูดว่าอะไร
ฉันเสียใจจริงๆอ่ะที่ฉันต้องทำแบบนี้
พีระมิด
หรือเราต้องรีบไปทำลายท่านผู้นำ
พีระมิดเราต้องรีบไปที่พีระมิด
ไปทุกคน
พวกเรา
ลุย
ไปไป
ไปครับไปครับ
ไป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 
ผู้จัดการฉันไปกับแกด้วย ขับลำกล้องมาหรือยังไง
มีใครมีสไนไหมส่องหน่อยด้านบน อนุญาต reload reload snipe เป็นไง
ยังมีตัวยังมีตัว
รับทราบท่าน
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ท่านน็อกบอกมีอยู่
ช่วยฉันด้วย
กำลังอยู่ที่ W ครับ จากจุดเราอยู่
พยายามดูให้ได้
โอเคฮะ เฮ้ย ใครโดนอ่ะ เงียบฟัง เงียบฟังเช็คบนหอ เป็นไงบ้างลองบัง มันมาอีกระลอกแล้วบัง เฮ้ย บังบัง
ทำใจดีๆไว้บัง
cover อยู่ cover อยู่
ลุกขึ้นมาฉันไม่ให้ตายหรอก
cover อยู่ท่าน cover อยู่ เอาเลยท่านผู้นำเอาเลย เอาเลย
ดันแล้วแหละต้องเข้าแล้วล่ะ
ใช่ใช่ท่านต้องดัน standby ทุกคนพร้อม
เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัววิ่ง
กดเลย เดี๋ยวจะวิ่งเข้า
ไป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 
ลุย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  ไปไปไป
ระวัง barricade
มัน เอาเอ๊ะ เตรียมบอกให้พวกเราทุกคนมาเร็วเร็วเร็วรวมมารวมมารวม พร้อมไหมแต่ฉันยิงก็เตรียมตัวดูนะ
โอเคพร้อม
3 2 1 เอาละนายพลครับมีอะไรจะบอกผมไหม ว่าเมื่อกี้นายพลพูดว่าอะไรแล้วทำไมถึงวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วทำไมต้องใส่ชุดอย่างนี้พวกเราเราควรจะมาทำลายไอ้สิ่งนี้ แต่นายพลเข้ามาอยู่ได้อย่างไงมีอะไรจะพูดไหม
ภาพเดี๋ยวนะ ผมปวดหัวเลยในหัวผมตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมอยู่หน้าเมือง แล้วอยู่ๆ อ๋อผมนึกออกแล้วผมบอกตรงๆว่าเมื่อเดือนที่แล้วน่ะ เดวิด หนึ่งกับเดวิดเจนเอ็ก มันมาหาผมที่ค่าย ผม ความรู้สึกผมรู้สึกทุกอย่างแต่ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ มัน
นายพลรู้หรือเปล่า
อยู่
ว่านายพลกำลังจะชักปืนยิงฉันน่ะ
นี้อ่ะที่ผมควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็ถือปืนยิงอะไรก็ไม่รู้น่ะ สักอย่าง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันต้องการให้ผมมาทำสิ่งนี้
คือมันเข้าควบคุมท่านนายพลได้
ผมคิดว่าน่าจะส่วนหนึ่งน่าจะเริ่มจากตอนที่ผมเริ่มเห็นภาพหลอน ที่พวกผมเห็นภาพหลอนเดวิดจนต้องให้คุณหมอตรวจร่างกาย
ตอนนี้เนี่ย เวลามันเดินปกติแล้ว เมื่อกี้ที่นายพลอยู่มีแต่พวกนายพลไหมมีตัวอะไรอยู่ไหมมีใครสั่งการข้างในหรือเปล่า
มีเดวิดเจนเอ็ก สั่งการพวกผมอยู่ ผมได้ยินคร่าวๆก่อนที่ผมจะล้มว่ามันบอกว่าฉันจะปลุกนายขึ้นมาจงสู้ต่อไป จงปกป้องที่นี่ฉันจะปลุกนายขึ้นมามันพูดอย่างนี้ซ้ำๆผมก็ไม่แน่ใจว่า
เฮ้ย
ทำไม
คำถามนะพวกเรา คือ แล้วไอ้เจนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยทำไมอยู่แต่เจน X เพราะเมื่อกี้นายพลบอกว่าวันที่มันไปหานายพลเมื่อเดือนก่อนอ่ะมันมี2ตัวใช่ไหม
เจนหนึ่งบอกว่ามันกำลังสนุกอยู่ที่มิติ 1.1 แล้วกำลังทดลองระเบิดนิวเคลียร์แล้วมันบอกว่าระเบิดนิวเคลียร์ของอเมริกาไม่ได้เรื่องให้ไปทดลองอันใหม่กันดีกว่า
นายพลพวกนายพลเป็นทหารทั้งนั้นแต่พวกคุณผมบอกตรงๆว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ ไม่นิ่งคุณมีจิตใจที่เปราะบางเกินไปจากการที่คุณผ่านสมรภูมิมามากมายจนเกินไปผม อยากจะขอให้คุณ หลังจากนี้ฟังดีๆนะพวกเราจะไม่มีการ นับถือหาเหวอะไรทั้งสิ้นอีกต่อไป ศาสนาเดวิเนียน จะต้องยุติลงเดี๋ยวนี้ เพื่อหยุดการครอบงำสิ่งนี้ ทั้งแม้แต่ว่าไอแซคก็ยัง เคยภาพฟิล์ม ว่าดร.เดวิดทำการวาร์ปนายไปอยู่ในพีระมิดใช่ไหมฉันสังหรณ์ใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะว่าทำไมมันถึง เอานายไปอยู่ในพีระมิดล่ะใช่ไหมทุกคนจำได้ไหม
ยูเรเนียมบริสุทธิ์ของเรานี่ครับ
มีอะไร
ยูเรเนียมบริสุทธิ์เฮ้ย
ใช่
มาอยู่นี่ได้ไง
ยูเรเนียมบริสุทธิ์
ฉันว่านะ
แหล่งพลังงานของมันนั่นไง
ฉันคุยตั้งนานฉันไม่ได้ดูเลยว่าผู้จัดการเจออะไรอยู่ในนั้น พวกเราเห็นยูเรเนียมบริสุทธิ์นี่ใช่ไหม
ใช่ท่าน
และเห็นใช่ไหมว่าอะไรมันอยู่ในนี้เนี่ย
ระเบิด C4
โอ้ระเบิด C4
ท่านบานาน่าเคยพูด้
โอ
ตอนสมัยที่เราเด็กๆได้ไหมที่เราทำกันตอนนั้นอายุ17แต่เราบอกว่าอย่างไงนะที่ฉันเคยพูดนะ ถ้าหากว่าเราเอายูเรเนียมบริสุทธิ์กับระเบิดเพียงเล็กน้อยแค่นี้มาใส่รวมกัน อะไรจะเกิดขึ้นน่ะเหรอ
มันเป็นไปได้ อืม นิวเคลียร์ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านบานาน่ามันคือซาบอมยังไงล่ะ ผมเข้าใจแล้วล่ะมันต้องการที่จะทำลายมิติ 1-2 แน่ๆถูกต้องไหม มันกำลังจุดระเบิดที่นี่ แล้วทำให้มิติเราหายไปตลอดกาล
ใช่
หมายความว่า เราก็จะไม่มันก็จะไม่มีเราที่เป็นเสี้ยนหนามกวนใจมันอีกต่อไปจะได้มีแค่จักรวาล
ใช่ ถูกต้องท่าน
1.1 ที่ผมตายไปแล้วเท่านั้นน่ะ
อืม
แย่มากๆแต่ไม่เป็นไรวันนี้ เราทำภารกิจสำเร็จท่านบานาน่าเก็บไปได้เลยครับ นำไปใส่ที่ตู้ต่อวันนี้สุดยอดเราได้พลังงานเพิ่ม
รับทราบครับ
เอาละฉันจะระเบิดมันต่อนะ พวกเราระวังระเบิด
เอาเลยท่านเอาเลย เฮ้ยมันถูกทำลายแล้ว มันถูกทำลายแล้ว ไอ้เสาบ้าๆนี่ เห็นไหมลุง